ชี้มวยชอบศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับประจำวันพุธที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ชกกันทั้งหมดเนี่ย9คู่ครับหยิบยกมาให้หน้าช่องเป็นแนวทางเสริมสร้างความมั่นใจนะครับชอบใจก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะสรุปวิเคราะห์โมเมนตัมความน่าจะเป็นเนี่ยให้เข้าก่อนเข้าก่อนมีราคาออกตัวก็แบ่งแต่งกินเอานะอย่าไปแช่อย่าไปฝังครับมวยยุคนี้ออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังเล่นมวยไม่ออกตัวนี่มีหวังได้ออกตังกันแน่นอนครับด้วยความหวังดีจากชี้มวยชอบนะสำหรับพี่ๆท่านใดที่รักมวยเชียร์มวยชอบเล่นมวยและต้องการหาสถานที่ติดปลายนวมที่มั่นคงทางด้านสถาบันการเงินครับชี้มวยชอบขอแนะนำเลยนะครับคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปฉันได้เลยหรือว่าแอดไลน์มาได้เลยครับ @god89 มีแอดนำหน้าด้วยนะสมัครเข้ามาฟังมวยหูครับส่งข้อมูลอัปเดตกันในกลุ่มนะครับชัดเจนไม่ต้องหมุนเสาทุกวงการสถิติโมเมนตัมความน่าจะเป็นหามาแบ่งปันพี่ๆมิตรรักแฟนหมัดแฟนมวยครับพวกกันสำคัญเสมอมีได้มีโดนครับของมาโดนกันได้นะสำหรับวันนี้ครับไม่ต้องสวดอะไรกันเยอะแยะครับไปหวดกันที่คู่แรกกันเลยดีกว่าวันนี้สรุปสั้นๆมาให้นะครับเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงจะพบกับทางด้านเจ้าปืนใหญ่สอทองคำครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าเพชรสุขใสก่อนเลยครับเพชรสุขใสคนนี้ครับเด็กหนุ่มรุ่นใหม่ครับอายุ 19 ปีเลยส่วนสูงนี่เสือตันขยันตีครับ165 เซนติเมตรนะเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชครับมวยใต้นะคนนี้ชกมาแล้วนี่ก็ 60 กว่าไฟต์70 กว่าไฟต์นะครับสไตล์การชกนะครับตัวนี้เป็นมวยซ้ายครับซ้ายดุดันซ้ายทั้งแถบซ้ายวันเวเลยไม่มียูเทิร์นด้วยนะครับขวาว่ายืนเยี่ยวอย่างเดียวนะซ้อมที่ค่ายพิทักษ์ทางหลวงจังหวัดนครศรีธรรมราชครับวันนี้มาพิกัดเป๊ะๆเลยครับสไตล์การชกของเพชรสุขใสเนี่ยถือว่าหนักแรงด้วยนะครับอาวุธหนักอาวุธแรงหัวจิตหัวใจดีครับแต่ก็โดนไม่ค่อยได้อยู่ครับบางครั้งเนี่ยไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับสถิติไฟล่าสุดของเพชรสุขใสนะครับก็ไปแพ้ให้ทางด้านเจ้าเพชรสราวุธทีจีเซอร์วิสมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรครับเราไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกของเขาครับปืนใหญ่สอทองคำตัวนี้อายุ 20 ปีครับเป็นมวยรุ่นพี่ 1 ปีนะเป็นคนจังหวัดอุบลราชธานีครับชกมาแล้วนี่ก็ 30 กว่าไฟนะสไตล์การชกเนี่ยตัวนี้เป็นมวยบู๊ครับเตะขาเจาะยางขว้างกระจก 1 2 3 เนี่ยพอได้ครับแต่ 4 5 เนี่ยกลัวจะเสร็จเพชรสุขใสนะครับสำหรับปืนใหญ่นะครับซ้อมมา 1 เดือนเต็มๆเลยนะเอาละไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่ 1 ศึกมวยไทยพลังใหม่นะครับคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรสุขใสพิทักษ์ทางหลวงครับสูงยาวสาวกรีดนะครับได้เปรียบนิดหน่อยครับเสือตันขยันตีท่าทรหดมวยดีแน่นอนครับคู่นี้คีบติดคิดตังนะครับถ้าคีบไม่ติดก็ออกตัวเอานะเราไปต่อกันที่คู่ที่ 2 ของรายการครับวันนี้ฤทธิ์เสตูแก้วสำริดจะพบกับเพชรอันวาอีเกิลมวยไทยนะครับฤทธิ์เสตูเนี่ยมวยกลางคืนที่เก่งมากๆครับเจ้าเพชรธันวาเนี่ยต่อยกลางวันก็เก่งนะวันนี้นะครับเจอมวยรุ่นเพื่อนนะครับฤทธิ์เสตูกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยอยู่ที่ทางด้านเจ้าฤทธิ์เสตูครับมวยซ้ายซ้ายฝีมือซ้ายครบเครื่องอาวุธหนักอาวุธแรงนะครับซ้อมที่ค่ายแก้วสำริดนะครับวันนี้ลดไป 0.3 ปอนด์นะเราไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับฤทธิ์เสตูไฟล่าสุดนะครับก็เป็นหลับให้ทางด้านเจ้าโชคดีแม็กจันดีนะครับของมันโดนกันได้ก็บอกแล้วไงนะครับออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังอาวุธเนี่ยหนักแรงครับไปดูกันที่ทางด้านคู่ชกครับเพชรธันวาอีเกิลมวยไทยครับตัวนี้มวยเข่าครับอาวุธหนักแรงเลยส่วนสูงนี่165ครับปาดหัวตัวเท่าเรียกได้ว่าเท่ากันเลยนะครับคู่นี้นะครับเหมาะสมทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยนะครับจะเสียเปรียบฤทธิ์เสตูนะครับฤทธิ์เสตูเนี่ยมวยซื้อแปะเรียกอาจารย์เลยนะครับสำหรับเพชรธันวาเนี่ยซ้อมที่ค่ายอีเกิลมวยวันนี้นะครับมวยเข่าเจอมวยฝีมือจังหวะใครจะดีกว่ากันแค่นั้นเลยไปดูกันที่ทางด้านสถิติของเพชรธันวานะครับไฟล่าสุดนี้ก็ไปชนะเจ้าแสนเชิงศิษย์อาจารย์ปราโมทมาที่ศึกมวยไทยพันธมิตรวันนี้เจอเจ้าฤทธิ์เสตูนะครับไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่ที่2นะครับศึกมวยไทยพลังใหม่คู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าฤทธิ์เสตูแก้วสำริดนะครับเราไปต่อกันที่คู่รองน้องคู่เอกครับสิทธิชัยสอประสบโชคจะพบกับโตโต้กรวยในเมืองยิมครับไปดูกันที่ทางด้านเจ้าสิทธิชัยก่อนเลยครับตัวนี้โอ้โหมวยฟอร์มสดฟอร์มแรงครับอยู่ในช่วงที่มั่นใจเลยนะครับอายุ 20 ปีครับส่วนสูงนี่170 เลยเป็นคนอำเภอลำปลายมาศนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับชกมาแล้วนี่ก็100 กว่าไฟนะทางด้านสไตล์การชกนะครับตัวนี้นอกได้ในมีครบเครื่องเรื่องมวยไทยเลยซ้อมที่ค่ายสอประสบโชคจังหวัดบุรีรัมย์นะครับสถิติ3ไฟหลังเนี่ยกดเจ้าโตโต้กรวยในเมืองยิมก็เคยชนะมาแล้วนะครับไปชนะเจ้าธีรสิทธิ์ที20น่านนะครับแล้วก็ไปชนะน็อกเจ้ากล้องนภาสิทธิ์อาจารย์เช้ามาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่วันนี้เจอโตโต้ครับมาแก้มือล้างตาหรือว่าจะโดนย้ำแค้นครับสำหรับทางด้านเจ้าโตโต้นะครับโตโต้เนี่ยเป็นมวยรุ่นเพื่อนเลยส่วนสูงนี่170ครับเป็นคนจังหวัดหนองบัวลำพูครับชกมาแล้วนี่ก็70กว่าไฟนะทางด้านกระดูกมวยการผ่านมวยเนี่ยสิทธิชัยดีกว่าแน่นอนครับสไตล์การชกก็จะคล้ายๆกันนะครับเข่าในเหนียวแน่นนอกได้ในมีเหมือนกันเลยวันนี้โตโต้ลดไป 1.8 ปอนด์เลยมวยคู่ขี้เบียดเบียดยันยันเนี่ยเสร็จนะครับถ้าลดเยอะเนี่ยไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไฟล่าสุดของโตโต้นะครับก็ไปชนะเจ้าชีต้าชอโชคอำนวยมาที่ศึกมวยไทยพลังใหม่ช่วงที่2เอาละเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่านะครับคู่ที่3นะครับคู่รองน้องคู่เอกคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าสิทธิชัยสอประสบโชคนะครับชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้ตามกำลังทรัพย์เลยนะเราไปต่อกันที่คู่เอกเพลงนำรายการวันนี้ครับดาวเด่นพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเข้าเวรแทนกระทันหันเลยวันนี้จะพบกับทางด้านเจ้าเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับดาวเด่นเนี่ยเป็นมวยรุ่นน้องครับเตะตั้งขวางคาครับมวยขวามวยฝีมือเลยสไตล์การชกของทั้งคู่นะครับไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะครับซ้ายฝีมือเจอขวาฝีมือนะครับแต่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนเนี่ยมวยยืนในรายการนะครับไปดูกันที่ทางด้านสถิติครับไปดูกันที่ทางด้านสถิตินะครับดาวเด่นไฟล่าสุดนี้ก็ไปแพ้ทางด้านเจ้าเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทรมาที่ศึกจ้าวมวยไทยครับวันนี้มาชกกลางคืนนะสำหรับเจ้าเพชรลำพูนก็ไปแพ้น็อกให้อายัดเอาบัตรมานะครับที่รายการonelumpineeนะครับวันนั้น126 ปอนด์ก็หลับไปตั้งแต่ยกแรกนะครับ เอาละครับเราไปชี้มวยชอบกันเลยดีกว่าคู่นี้ชี้มวยชอบชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนหมวดดับลำปางครับรองให้หายสงสัยนะครับมวยยืนในรายการราคาเป็นรองด้วยคู่นี้ชอบไปที่ทางด้านเจ้าเพชรลำพูนหมวดดับลำปางชอบก็จัดขัดใจก็สวนฉันมาได้นะออกตัวสุขขังวัดดวงมรณังนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ชี้มวยชอบชุดจตุระภาคี4คู่หน้าช่องนะครับส่วนข้อมูลมวยที่เหลือนะครับก็อัปเดตกันในกลุ่มคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันครับชัดเจนตรงไปตรงมานะครับชี้มวยชอบเหมือนเดิมครับเพิ่มเติมความห่วงใยนะสำหรับวันนี้ครับภาวนาขอให้ไม่ล่มนะครับวันนี้แก้ไขปรับปรุงระบบกันเรียบร้อยแล้วเตรียมหวดกันได้เหมือนเดิมครับแล้วเจอกันในกลุ่มนะครับสวัสดีครับ